โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็จะมาทดสอบ Artifact อันใหม่นะครับ นั่นก็คือคาถาอาคมครับ
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
เพราะอาทิตย์นี้นะครับเส้นหลักชัยเราสามารถรับของรางวัลได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต้มแล้วนะ และรางวัลสุดท้ายของมันก็คือคาถาอาคมตรงนี้นะครับ ซึ่งคาถาอาคมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคาถารองสุดท้ายของ artifact ที่อยู่ในรางวัลเส้นหลักชัยนะครับ โดยอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเสียงสะท้อนตบสายฟ้านะครับ ที่มันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเส้นหลักชัยถึง สองพันห้าร้อย แต้มนะครับ ก็ถ้าดูเวลาเนี่ยต้องบอกว่าอีกเกือบเดือนเลยเพื่อนๆ มันใช้เวลาอีกถึง สาม สัปดาห์เลยนะครับ กว่าจะปลดคาถาตบสายฟ้าอันนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูความสามารถของคาถาอาคม รวมไปถึงคาถาอันนี้เนี่ยมันน่าปลดมาใช้งานมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาปลดการใช้งานของคาถากันก่อนเลยครับ อ่าไปเลยนี่ปลดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาตีบวก artifact คาถาอาคมอันนี้ให้สุดเลยนะ เพื่อที่จะเอามาทดสอบนะครับ stat พื้นฐานของ artifact ที่จะได้นะครับ เราจะได้เป็นพลังโจมตีครับ เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ defense กายภาพกับ defense เวทเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอย่างสุดท้ายจะเป็นทะลุทะลวง defense หรือภาษาบ้านๆเนี่ยก็คือเจาะเกราะนะ เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหก หน่วยครับ ในส่วนของความสามารถ artifact นะครับ เมื่อใดก็ตามที่ damage เวทมนต์ที่พันธมิตรสร้างไปถึง เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทีมเริ่มแรก มันจะทำการยิง projectile เวทมนต์จำนวน สาม ลูกนะครับ ซึ่งแต่ละลูกจะเล็งไปที่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าสุด อ่ะ ด้านหน้าสุดนะ และเลือกศัตรูที่ยังไม่โดนโจมตีก่อนเป็นอันดับแรก นั่นหมายความว่าถ้าศัตรูมีหลายเป้าหมาย มันจะไม่ยิงตัวซ้ำนะครับ แต่ถ้าศัตรูมีเป้าเดียวก็คือโดน สาม ลูกเต็มๆนะ projectile แต่ละลูกจะสร้าง damage เวทมนต์เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทีม และลด defense เวทของเป้าหมายลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที ซึ่งจะไม่สามารถซ้อนทับได้นะครับ ก็สำหรับความสามารถโดยรวมนะครับ เอาจริงๆต้องบอกว่ามันใกล้เคียงกับของคาถาดาบใหญ่เลยเพื่อนๆ เพียงแต่คาถาอาคมอันนี้มันจะเป็นของสายเวทนะครับ และเมื่อเราปลดล็อกที่ขั้นสูงขึ้นนะครับ ที่เลเวลห้า จะเพิ่ม damage ที่สร้างได้นะครับ จาก projectile เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ Attack Team บวก สิบ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้า เป็น ห้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก ยี่สิบ จะสามารถลด Defense เวทเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ และสุดท้ายที่ปลดล็อก ยี่สิบห้า จะเพิ่ม damage ที่สร้างจาก missile projectile เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทีมนะครับ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาตีบวกกันดีกว่าว่าขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้ stat อย่างละเท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยใครที่ของตีบวกไม่ค่อยพอใช้เพื่อนๆจะต้องขยันไปตีหอคอยนะ หอคอยประจำสังกัดนะครับ เพราะว่ามันจะให้ไอ้วัตถุดิบตีบวกเนี่ยมาเยอะมากนะครับ อ่าก็บวกถึง ยี่สิบ แล้วนะครับ ซึ่งหลังจาก ยี่สิบ นะครับ stat ที่ได้จะเหลือเพียงแค่ สอง อย่างบนนะครับ จะเป็นพลังโจมตีแล้วก็ defense กายภาพกับเวทนะ ในส่วนของเจาะเกราะเนี่ยจะไม่ได้เพิ่มแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ บวก ยี่สิบห้า นะ stat สุดท้ายนะครับ อยู่ที่พลังโจมตี สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ defense กายภาพกับเวท สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจาะเกราะอยู่ที่ แปดจุดสี่ ก็ถ้าลองมาเทียบกับอันเก่าๆนะ ค่าพลังโจมตีเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะ เออ เยอะอยู่นะครับ เยอะกว่าอันอื่นเลย นี่ครับ อย่างเช่นคาถาก้องกังวานเนี่ยก็แค่ สิบห้าจุดห้า เท่านั้นนะ แล้วก็ต่อมาครับ คอนเทนต์ที่ผมจะมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มจากบอสแดนฝันกันก่อนเลย ซึ่งในวันนี้จะเป็นบอสจอมย่ำหิมะนะครับ ที่สำคัญตอนนี้ผมปลดมาถึงโหมดไม่สิ้นสุดแล้วนะครับ หรือภาษาอังกฤษจะใช้ว่า endless mode นะสำหรับโหมดนี้จะเป็นโหมดสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีโหมดสูงกว่านี้แล้ว และต้องบอกว่าทีม meta ที่มาแรงที่สุดนะตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆ มันก็เป็นทีมสายเวทด้วยครับ ซึ่งเหมาะมากๆกับการที่เราจะมาทดสอบ damage ของ Artifact ชิ้นใหม่ชิ้นนี้นะสำหรับ line up ที่ผมจะมาทดสอบในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น line up ที่สามารถทำคะแนนได้สูงสุดในวันนี้นะ หรือพูดง่ายๆก็คือทีม meta นะตอนนี้นั่นแหละเพื่อนๆ ตัวละครที่ใช้นะครับจะมีเป็นชาเคีย มิโคล่า ไลเนีย lilymay แล้วก็โอดี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมได้มีไปทดสอบมา สาม ทีมแล้วนะเพื่อนๆ ก็แต่ละทีมเนี่ยจะใช้วิธีการ set up เหมือนกันเลย จะแตกต่างก็เพียง Artifact เท่านั้นนะครับ โดยทีมแรกที่ผมได้ทดสอบนะครับ ผมก็จะใช้เป็นคาถาเรียกกระแสน้ำครับสำหรับคาถาเรียกกระแสน้ำเนี่ย damage ที่สร้างได้นะครับ สี่หมื่นสี่ร้อยหกสิบแปด ล้านนะ damage หลักของทีมก็จะมีเป็น lilymay กับโอดี้นะครับ lilymay ทำไป สองหมื่นสี่ร้อยสามสิบห้า ล้าน ส่วนโอดี้ทำไป หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านนะครับ ต่อมาทีมที่สองนะครับสำหรับทีมนี้ผมจะใช้เป็นคาถาเขียวขจีนะครับ และในตอนนี้ต้องบอกว่าคาถาเขียวขจีเนี่ยเป็นคาถาที่ดีที่สุดใน สาม คาถาแรกที่ผมได้ทดสอบไปนะครับ ก็ lilymay นะครับทำ damage ไป สองหมื่นสามพันสามสิบห้า ล้านนะ ส่วนโอดี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบแปด ล้านนะครับ damage สุดท้ายที่ได้ของทีมนี้นะครับจะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านครับ แล้วก็ต่อมานะครับทีมที่สามสำหรับทีมนี้นะครับก็จะใช้เป็นคาถาก้องกังวานนะครับ damage ที่ได้ของทีมนี้ lilymay มันก็จะน้อยหน่อยนะ แต่โอดี้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแทนนะครับ เพราะความสามารถของคาถาก้องกังวานก็คือมันจะ buff ให้กับตัวละครที่อยู่หลังสุด แล้วขบวนทัพเราเนี่ยโอดี้มันอยู่หลังสุดนะครับ หมายความว่าโอดี้เนี่ยเป็นตัวที่ได้ buff นะ มันก็เลยทำให้ damage ของโอดี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับ damage นะครับ lilymay อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านนะครับ ส่วนโอดี้ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านนะ แล้วก็ damage สุดท้ายจะอยู่ที่ สี่ หมื่นเก้าร้อยสามสิบห้า ล้านครับ ก็หลังจากที่ดู damage ของทั้ง สาม ทีมที่ผมทดสอบไปก่อนหน้าแล้วนะ เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเราจะมาทดสอบคาถาอาคมกันเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่า line up แบบเดิมเป๊ะๆเลยนะ กับคาถาอาคมเนี่ยมันจะสามารถ boost damage มาสู้กับคาถา artifact อันอื่นที่มีมาก่อนหน้าได้หรือเปล่านะครับ โอเคก็ setup พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูประสิทธิภาพของคาถาอาคมกันเลยครับ พร้อมแล้วก็ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ก็สำหรับโหมดไม่สิ้นสุดนะครับ ต้องบอกว่า จอมย่ำหิมะเนี่ยเป็นตัวที่ไม่น่ากลัวมากนะ พอทุกตัวเนี่ยมันสามารถยืนได้สบายๆเลยนะครับ สามารถยืนได้จนจบ fight เลยอ่ะเออไม่มีตัวไหนตายระหว่างทางนะ แต่ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถคิดค้นทีม meta ทีมอื่นได้หรือเปล่านะ เพราะเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันจะมี artifact นะครับเพิ่มเติมยังเหลืออีกประมาณ สอง หรือ สาม อันนะ อ่ะโอเคครับก็ตอนนี้นะครับเหลืออีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวินะ เกือบ สี่หมื่น ล้านแล้วนะครับ โอเคต้องบอกว่าทรงก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ อ่ะ สี่หมื่น ล้านแล้วครับเฮ้ยได้ไหมเนี่ย โอเคครับ <laughs> มันดูเฉียดฉิวมากเลยนะ แต่ก็ถือว่าเป็น artifact ที่ดีที่สุดนะครับณตอนนี้นะ ก็ damage สุดท้ายที่ได้เนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ แล้วก็ damage ของ lilymay อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ โอดี้ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเก้า ครับ คาถาเขียวขจีแล้วก็คาถาอาคมเนี่ยต้องบอกว่ามันใกล้เคียงกันมากเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อัพคาถาเขียวขจีไปแล้ว แล้วมีวัตถุดิบไม่พออัพคาถาอาคมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาเลือกใช้เป็นคาถาเขียวขจีไปก่อนได้นะ แต่ในส่วนของคาถาเรียกกระแสน้ำแล้วก็คาถาก้องกังวานต้องบอกว่า damage ที่ได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างโดดจากคาถาเขียวขจีแล้วก็อาคมพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโหมดนะครับที่ผมจะมาลองให้เพื่อนๆได้ดูนะ ก็จะเป็นกิลยิ่งใหญ่ครับหรือว่าบอสกิฟเชดนะสำหรับบอสกิฟเชดเนี่ยต้องบอกว่าทีมที่ใช้ตี meta เนี่ยยังคงเป็นทีมเดิมนะครับ แต่จากที่ผมไปเก็บรวบรวมข้อมูลใน Discord มานะครับณตอนนี้เขาบอกกันว่าคาถาที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะเป็นคาถาอาคมเพื่อนๆ เพราะ line up ที่เราใช้นะครับทุกตัวเนี่ยเป็นตัวละครสายเวทหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น lilymay นะครับไบอันปาริสาหรือว่าโอดีนะครับ ซึ่งในบอร์ดกิฟเชดเนี่ยผมก็ไม่สามารถทดสอบให้เพื่อนๆดูได้เหมือนกันนะว่า <laughs> damage จากคาถาอาคมกับคาถาอันเก่าอื่นๆเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันนะครับ เพราะคอนเทนต์นี้มันสามารถสู้ได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองหวดให้ดูแล้วกัน เพราะผมพอรู้คร่าวๆแหละว่า damage ก่อนหน้าผมได้ประมาณเท่าไหร่นะ อ่ะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูทีมนี้กันเลยครับ ไปครับ setup นี่คือเหมือนเดิมเลยนะ เปลี่ยนแค่เอ่อคาถาอย่างเดียวนะครับ ก็สำหรับข้อดีของคาถาอาคมเนี่ยก็คือถ้าเราไปตีบอสที่มันมีเป้าเดียว หมายความว่าไอ้กระสุนอาคมเนี่ยมันจะยิงใส่บอสทั้งสามลูกเลยเพื่อนๆ เออ บอสมันก็จะโดน damage ได้แบบเต็มที่นะครับ ที่สำคัญมันยังมีความสามารถในการลด defense บอสด้วยไง ตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นจุดที่ช่วย boost damage ได้เยอะมากนะ อ่ะก็เดี๋ยวลองดูครับ ก็ตอนนี้เวลาชิวๆเลยนะครับยังเหลืออีกห้าสิบวิเต็มๆเลย สำหรับทีมก่อนหน้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะได้อยู่ที่ประมาณสี่แสนล้านเพื่อนๆ สี่แสนล้านกว่าๆนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูนะครับว่าเปลี่ยนเป็น อาคมแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นมากกว่าเดิมขนาดไหนนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเยอะอยู่นะสี่แสนแล้วครับตอนนี้เหลือสามสิบวินะ แต่ต้องบอกด้วยนะครับว่าไอ้ที่ผมบอกสี่แสนเนี่ยมันคือชั้นก่อนหน้านะอันนี้คือผมแบบมาชั้นลึกขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีอัปเกรดตัวละครไปเพิ่มด้วย damage ที่ได้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะ โอเคตอนนี้หกแสนล้านแล้วครับเหลืออีกสิบวิครับ หกแสนห้าได้ไหม ได้นะ เจ็ดแสนนะ เฮ้ยได้เนี่ย โอเคไม่ถึงนะครับเฮ้ยแต่ผมว่าเยอะมากเพื่อนๆจริงๆ เท่าไหร่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพันนะครับ damage สุดท้ายนะครับโอที่ <laughs> ที่หนึ่งเลยนะ สามร้อยห้า บี นะครับส่วน lilymay หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บี นะไหนดูซิอันดับเท่าไหร่ โอเคครับเยอะกว่าเดิมแน่นอนเพื่อนๆตอนนี้ผมกลับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยผมอยู่ที่อันดับประมาณสองกับสามเพื่อนๆโอเคครับก็สำหรับคลิปทดสอบ Artifact ชิ้นใหม่นะครับคาถาอาคมวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับคาถานี้นะครับถ้าให้ผมคอมเมนต์เนี่ยเป็นคาถาที่ควรปลดให้ถึง ยี่สิบห้า นะเพราะส่วนตัวมองว่าคอนเทนต์บอสคาถาชิ้นนี้น่าจะมีโอกาสได้ใช้เยอะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の。